สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะวันนี้แม่วีจะมาบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะคุณนายตื่นสายของเรานะคะมีดอกอยู่แล้วนะคะในกระถางนะคะเต็มเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้แม่วีจะมาบำรุงให้คุณนายตื่นสายนะคะดอกไม่หลุดร่วงนะคะมีใบที่เขียวงามตลอดทั้งปีเลยนะคะเราจะทำยังไงกันนะคะแม่วีมีวิธีนะคะทำปุ๋ยแบบนี้นะคะคุณนายตื่นสายของเรานะคะดอกไม่หลุดร่วงนะคะเขียวงามใบของเขานะคะเขียวงามตลอดทั้งปีนะคะมีดอกที่สวยงามนะคะจะมีวิธีไหนนะคะเราไปเริ่มทำเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะแม่วีจะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูคุณนายตื่นสายของแม่วีเลยค่ะอ่าดอกบานเต็มกระถางเลยนะคะนี่เลยอ่าดอกสวยดอกงามดอกโตสีสันสวยงามมากเลยค่ะนี่เลยโอ้โหใบของเขาก็เขียวงามนะคะอ่าดอกเป็นพุ่มงามเลยนะคะเต็มกระถางเลยค่ะนี่เลยและสำหรับดอกสวยๆงามๆแบบนี้นะคะแม่วีก็ไม่อยากให้ดอกคุณนายตื่นสายของแม่วีนะคะหลุดร่วงนะคะเพราะแม่วีก็จะต้องเก็บไว้ชื่นชมนะคะอ่าแม่วีจะเก็บไว้ชื่นชมเลยค่ะไม่อยากให้หลุดร่วงไปเลยนะคะดอกสวยๆงามๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแม่วีจะมาบำรุงใส่ปุ๋ยบำรุงให้คุณนายตื่นสายนะคะอ่าดอกไม่หลุดร่วงนะคะคงสภาพความสวยงามแบบนี้ไว้เลยนะคะอ่าแม่วีจะใช้เป็นสูตรไหนนะคะเราไปเริ่มทำเลยค่ะและสำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นเปลือกไข่ค่ะคุณผู้ชมในเปลือกไข่นะคะก็จะมีแคลเซียมสูงนะคะช่วยบำรุงให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงและก็โตเร็วนะคะและมีคาร์บอนนะคะช่วยไล่มดไล่แมลงต่างๆได้ด้วยนะคะอาเช่นพวกหอยทากนะคะพวกแมลงพวกมดนะคะแล้วก็เปลือกไข่นะคะแม่วีก็จะได้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะนำไปตากแดดเรียบร้อยนะคะเพื่อฆ่าเชื้อนะคะก่อนที่จะนำมาทำปุ๋ยนะคะต่อไปก็จะเป็นกาแฟนะคะแม่วีจะใช้เป็นกาแฟดำนะคะในกาแฟดำก็จะช่วยบำรุงให้ต้นไม้ของเรานะคะแข็งแรงและยังช่วยไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะคะเพราะกาแฟนะคะจะมีรสขมนะคะซึ่งพวกมดแมลงต่างๆนะคะจะไม่ชอบรสขมเท่าไหร่นะคะนี่ค่ะหรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นกาแฟซองแบบ ทรี in วัน ก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสเลยนะคะ ก็จะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ก็จะช่วยนะคะ ช่วยในการแตกรากฝอยได้ดีนะคะและรวดเร็วนะคะบำรุงให้ขั้วดอกเหนียวนะคะ ใบเขียวใบงามนะคะ ติดดอกออกผลได้ดีนะคะ ดอกไม่ร่วงนะคะ นี่ค่ะ ใบเขียวงามขึ้นนะคะ ดอกไม่หลุดร่วงง่ายนะคะทำให้ดอกไม้ของเรานะคะ คุณนายตื่นสายนะคะ มีดอกที่อยู่ในสภาพที่สวยงามตลอดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะแม่วีก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่วีก็จะนำไข่นะคะ เปลือกไข่นะคะ มาขยำก่อนเนาะ ขยำให้ละเอียดเลยนะคะ หรือคุณผู้ชมจะใช้เป็นตำก็ได้นะคะ ตำเอาก็ได้นะคะ ไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้นะคะ ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เมื่อเราขยำได้แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ค่อนข้างจะไม่ต้องละเอียดมากนะคะ หยาบๆนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ เติมผงชูรสลงไปเลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ เราก็ผสมเลยค่ะ จากนั้นกาแฟนะคะ กาแฟดำค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ นี่เลยจ้ะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ บำรุงต้นไม้ของเราให้แข็งแรงนะคะ จากนั้นเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็จะได้ปุ๋ยแห้งนะคะ อย่างดีเลยนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อไปหา ปุ๋ยราคาแพงๆนะคะ เราสามารถนำวัสดุอุปกรณ์ภายในบ้านของเรานะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ นำมาเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปโรยนะคะ รอบๆนะคะ ต้นคุณนายตื่นสายนะคะ เพื่อที่จะให้คุณนายตื่นสายของเรานะคะ โตเร็วนะคะ นี่เลยจ้า แล้ววันนี้นะคะ เพิ่มความแข็งแรง เพิ่มความสวยความงามให้กับต้นคุณนายตื่นสายนะคะ ไล่มดไล่แมลงนะคะ วันนี้แม่วีก็จะใช้ปุ๋ยสูตรนี้เลยค่ะ บำรุงนะคะ เราก็นี่ค่ะ เราก็โรยปุ๋ยของเราเลยนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ โรยรอบๆเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ โรยไปเลยนะคะ รอบๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ โรยไปเลยนะคะ นี่ค่ะ บำรุงด้วยนะคะไล่มดไล่แมลงด้วยค่ะเราบำรุงรอบๆเลยนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชม อ่าเราโรยไปเลยค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ กระถางนี้เราก็โรยเลยค่ะโรยรอบๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะโรยรอบๆไปเลยนะคะ นี่เลย ค่ะ โรยรอบๆแล้วนะคะเราก็ไม่ต้องรดน้ำตามก็ได้นะคะนี่เลยจ้ะปุ๋ยของเราก็จะบำรุงไปในตัวเลยนะคะนี่เลยจ้า ไม่เฉพาะแต่บำรุงคุณนายตื่นสายนะคะคุณผู้ชมอ่ะพืชผักสวนครัวนะคะเราก็บำรุงด้วยสูตรนี้ได้เลยนะคะนี่เลย บำรุงด้วยสูตรนี้คุณนายตื่นสายของเรานะคะก็จะได้ขั้วดอกเหนียวนะคะดอกไม่หลุดร่วงง่ายนะคะทำให้มีดอกสวยๆงามๆตลอดทั้งปีเลยนะคะให้เราชื่นชมนะคะนี่เลยจ้ะ ดอกของเราก็จะใหญ่ๆสวยๆนะคะลำต้นอวบแข็งแรงใบก็จะเขียวงามแต่ก็เป็นพุ่มงามมาเลยนะคะนี่เลยจ้า ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับสูตรปุ๋ยสูตรนี้นะคะเป็นปุ๋ยแห้งสูตรง่ายๆนะคะบำรุงคุณนายตื่นสายนะคะทำให้ดอกสวยตลอดทั้งปีนะคะขั้วดอกเหนียวนะคะไม่หลุดร่วงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปจนจบนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ